ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับหกสิบหกนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับนะจนมีผู้ติดตามถึง สองแสน คนแล้วนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับนะสำหรับท่านที่สนใจนะครับจะทำประกันนะครับตอนนี้อาจารย์เปิ้ลก็มีโปรโมชั่นพิเศษ นะครับนะก็จะทำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนนะครับแล้วถ้าเกิดท่านใดนะครับทำประกันชั้นหนึ่งนะครับอาจารย์เปิ้ลก็จะดูดวงให้ฟรีนะครับนะก็ติดต่อตามเบอร์ข้างล่างได้เลยนะครับนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะสำหรับชาวราศีกันย์ นะครับชาวราศีกันเนี่ยจะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระพุธ นะครับ ดาวพระพุธเนี่ยเราจะเรียกว่าตนุนะครับไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนนะครับอะไรยังไงนะครับก็เป็นการบอกเหตุนะครับว่าเราจะเกิดเรื่องราวอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับนี่เขาเรียกว่าตนุนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีเมถุน นะครับเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะกัมมะก็แปลว่าการงานการกระทำนะครับวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีกันในช่วงของเดือนนี้นะครับจะเกิดอะไรยังไงบ้างนะครับนะชาวราศีกันนะครับในช่วงของวันที่หนึ่ง นะครับจนถึงวันที่สามเนี่ยตนุลักษ์นะก็ยังคงอยู่ในราศีเมถุนนะครับเราจะเรียกว่า ตนุไปกัมมะแต่สามวันนะนะครับหลังจากนั้นท่านถึงจะยกย้ายราศีไปราศีกรกฎนะเขาเรียกว่าตนุไปลาภะก่อนนะครับคำว่าตนุราภะเนี่ยนะครับเราแปลว่าโชคดี นะครับอะไรที่ ได้มาง่ายๆนะครับสำหรับชาวราศีกันเนี่ยนะครับช่วงนี้นะครับจะได้อะไรมาง่ายๆนะครับตั้งแต่วันที่สี่นะ ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองเนี่ย นะครับเราจะได้อะไรมาง่ายๆแล้วดาวพระพุธตำแหน่งนี้ นะครับได้ตำแหน่งนะเขาเรียกว่าณละอุดมเกณฑ์คำว่าณละอุดมเกณฑ์ก็คือ ราศีที่มีสัญลักษณ์นะครับเป็นรูปคนก็จะมีราศีกันราศีตุลราศีธนูราศีกุมและก็เมถุนนะถ้ามีดาวพระพุธอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะครับก็จะแปลว่า ตัวเราเองเนี่ยจะได้อะไรมาง่ายๆอันนี้ข้อแรกถือว่าดีก่อนนะหนึ่งถึงยี่สิบสองถือว่าดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะเขาเรียกว่ากัมมะไปลาภะคำว่ากัมมะก็แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิต นะครับราภะก็แปลว่าง่ายๆราบรื่นสะดวกโยธินช่องทางในการทำมาหากินรายได้สองรายได้สามนะก็แปลว่าไอ้คำว่ากรรมะไปลาภะเนี่ยนะก็แสดงว่างานจะราบรื่นงานจะประสบผลสำเร็จนะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงของคุณด้วยนะว่าในพื้นดวงของคุณในราศีกรกฎเนี่ยคุณมีดาวอะไรตั้งรับถ้าเป็นดาวที่ดีก็จะส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้าแต่ถ้าเป็นดาวไม่ดีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแทนที่มันจะได้มันก็ไม่ได้ถ้าเป็นการกินีอันนี้ก็ต้องระมัดระวังควรจะมาบิดเบียนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตรานะครับนะเอาละก็ถือว่าดาวพระพุธเนี่ยนะที่เป็นตัวตนของชาวราศีกันเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะถือว่าโชคดีแล้วนะครับและไอ้คำว่าโชคดีเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโชคดีช่วงไหนบ้างนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยจะเข้าไปในราศีกรกฎนะครับในช่วงของวันที่สี่จนถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับวันที่สี่ถึงวันที่ห้าเนี่ยเขาเพชฌฆาตฤกษ์นะ เพชฌฆาตแปลว่าเรื่องของการตัดสินใจถ้าคุณตัดสินใจดีคุณก็เฮงได้นะนะครับวันที่หกจนถึงวันที่สิบสามเนี่ยเราจะเข้าราชาฤกษ์นะเขาเรียกว่าฤกษ์ของราชาแปลว่าสะดวกสบายนะครับวันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบสามนี่เขาเรียกว่าเป็นจุดเฮงที่สุดในเดือนนี้เลยสำหรับชาวราศีกันนะครับเพราะเราจะเข้านวังปู่เอกที่แปลว่าคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับทำอะไรยังไงมีเกณฑ์ที่ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับนะวันที่สิบสี่จนถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับจะเข้าสมโนแห่งฤกษ์ก็เป็นฤกษ์กลางๆฤกษ์นักบวชนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังเลยนะครับจุดที่แบบ ไม่ควรจะไปทำอะไรยังไงเลยจะเป็นในวันที่สิบแปดนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเราจะเข้านวังพิษสุนัขพิษสุนัขก็เป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะครับนั่นหมายความว่าสี่ถึงยี่สิบสองเนี่ยสำหรับชาวราศีกันผมมองว่าเฮงนะแต่นะครับยังไม่ได้จบแค่นั้นเพราะตัวของท่านเองนะครับจะยกย้ายราศีนะครับจากราศีกรกฎเข้าไปในราศีสิงห์ นะในช่วงของวันที่ยี่สิบสามนะฮะจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลาเที่ยงคืนสามสิบเอ็ดนาทีเสวยทริโทแห่งฤกษ์นะครับนะทริโทก็เป็นฤกษ์ขอเขาเรียกว่าฤกษ์ชูชกนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับช่วงนี้ไม่ดีแล้วตนุไปอยู่ในเรือนวินาศก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะเสียหายได้นะครับกัมมะก็คือตัววิถีชีวิตเราอีกอ่ะก็อยู่ในเรือนวินาศแสดงว่าจุดอันตรายที่สุดของชาวราศีกันย์ นะครับก็จะเป็นในช่วงที่ดาวพระพุธอยู่ในราศีสิงห์ก็จะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะเป็นจุดที่ต้องระวัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าคำว่าตนุไปวินาศกัมมะวินาศเนี่ยนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยจะเจอแต่เรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเจอแต่เรื่องปวดหัวนะครับหรือเจอเรื่องที่เรารู้สึกไม่ค่อยจะโอเคนะครับบางคนทำเรื่องที่ไม่ค่อยดีเนี่ยตนุวินาศเนี่ยถึงขั้นนะครับถูกนะครับเอ่อเขาเรียกว่ากักขังจองจำได้เหมือนกันนะนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ไม่ควรประมาทมากๆนะครับนะสำหรับชาวราศีกันนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์ นะครับเราจะเรียกว่าภพวินาศ วินาศแปลว่าลับลับซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็พังเรือนนั้นเลยนะครับนะแต่ว่ามันจะหนักจะเบาก็อยู่ที่ว่าไปเข้าเรือนกาลกินีไหมไปสัมพันธ์อริมรณะวินาศไหมไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นการบ่งบอกนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยจะเจอเรื่องหนักหรือไม่หนักนะครับนะแน่นอนนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็นะครับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวชื่อเรือนวินาศเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าคำว่าวินาศเนี่ยไปอยู่ในราศีเมถุนแปลว่าวินาศไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะกัมมะก็แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตนะครับการดำเนินชีวิตก็แสดงว่าช่วงนี้อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของการพนันนะครับอย่าไปคบคนพาลนะหรืองานอะไรที่มันเสี่ยงๆก็อย่าไปทำนะครับทำอะไรยังไงก็ต้องอยู่ในเงื่อนของของเงื่อนไขนะของความไม่ประมาททั้งปวงนะครับนะเพราะอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์เนี่ยที่อยู่ตำแหน่งเนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งราชาโชค นะครับคำว่าราชาโชคเนี่ยเรามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับหัวหน้างาน อ่าที่เขามีอำนาจมากกว่าเราที่มีในเรื่องของการตัดสินใจลักษณะต่างๆมากกว่าเรานะก็จะทำให้เราเนี่ยเสียหายในลักษณะต่างๆตรงนี้เป็นจุดที่ชาวราศีกันจะต้องระมัดระวังนะพยายามอย่าไปมีเรื่องมีราวกับคนที่มีอำนาจราชศักดิ์มากกว่าเรานะเราสู้เขาไม่ได้นะครับเพราะดาวอาทิตย์ตำแหน่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งราชาโชคนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับนะยิ่งถ้าเป็นทักษะที่ไม่ดียิ่งเป็นกาลกินีด้วยแล้วก็บอกได้เลยว่าชาวราศีกันจุกนะครับอันนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะอ่ะนะครับตอนที่อยู่ในราศี นะครับเมถุนนะหนึ่งถึงหกเข้าเทวีฤกษ์นะเป็นฤกษ์สะดวกสบาย นะครับวันที่เจ็ดจนถึงวันที่สิบหกเนี่ยจะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับวันที่สามจนถึงวันที่หกเราจะเข้านวางปุเอกนะครับทำอะไรยังไงช่วงนั้นจะราบรื่นหน่อยนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับจะเป็นในวันที่สิบจนถึงวันที่สิบสามนะฮะเราจะเข้านวางพิษสุนัขอ่าอันนี้ต้องระมัดระวังเขาเรียกมีการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งกันในลักษณะต่างๆนะครับกับที่ทำงานนะอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านก็จะยกย้ายราศีนะครับไปสถิตอยู่ในราศีกรกฎ นะครับในช่วงของวันที่สิบเจ็ดไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีอ่านะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าวินาศไปลาภะคำว่าวินาศก็แปลว่ายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับผิดหวังนะลงทุนอะไรยังไงก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นได้นะนะครับวินาศไปลาภะก็แสดงว่าเรารักษาทรัพย์ไม่อยู่ นะสำหรับชาวชาวราศีกันเนาะนะจะลงทุนหรือจะทำอะไรยังไงช่วงนี้ต้องอย่าประมาทนะครับเพราะอย่าลืมว่าตนุรักเราเนี่ยก็นะครับสถิตอยู่ในภพวินาศนะครับตั้งแต่ นะครับวันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปนะจะลงทุนหรือจะทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะว่า มันมีโอกาสที่จะเสียหายนะครับได้โอ้โหได้เยอะเลย <laughs> นะก็ดาวพระอาทิตย์ตำแหน่งนี้แหละนะแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะครับว่ามหาจักรเนี่ยมันแปลว่า เราจะเจอคนที่มีความทะเยอทะยานเยอะนะครับนะมหาจักรแปลว่าว่องไวนะอันเนี้ยเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังแน่นอนการที่วินาศไปอยู่ในเรือนลาภะก็รักษาทรัพย์ไม่อยู่นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าในพื้นดวงเดิมของเราเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับอยู่ในราศีกรกฎอันนั้นก็จะเป็นการบอกเหตุว่าเอาละในช่วงของเดือนนี้มันจะมีปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับนะตอนที่ดาวพระอาทิตย์นะครับสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับในช่วงวันที่สิบเจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบเนี่ยเราจะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ของการตัดสินใจ ตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะในช่วงของวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเราจะเข้าราชาฤกษ์ไอ้คำว่าราชาฤกษ์เนี่ยแปลว่าฤกษ์สะดวกสบายนะก็จะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าโอเคนะครับนะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะครับดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิก นะครับเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับนะพี่น้องท้องเดียวกันอีกภพเรือนหนึ่งนะครับนะในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าการเปลี่ยนแปลงโรคภัยไข้เจ็บนะครับความเศร้าโศกเสียใจนะครับความผิดหวังความไม่ได้ดังใจอ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดาว พระอังคารเนี่ยเป็นสถิตอยู่ในภพไหนเรือนไหนแน่นอนนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีกันก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับนะดาวเจ้าเรือนสหชะก็ตกวินาศคำว่าสหชะตกวินาศเนี่ยมันแปลว่าเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับทำให้เสียหายทำให้หมดตัวนั่นหมายถึงว่าในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีกันเนี่ย นะครับอย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันให้ใครนะและยิ่งเรื่องของมิจฉาชีพ call center นะมาในรูปแบบนู่นนี่นั่นบอกได้เลยว่าชาวราศีกันในช่วงของเดือนนี้งานงอกนะครับนะต้องระมัดระวังนะจะเจอเยอะมากเลยชาวราศีกันเนี่ยจะเจอพวกมิจฉาชีพเจอคนหลอกลวงเจอแชร์ลูกโซ่เจอนู่นเจอนี่เจอนั่น ทั้งนั้นเลยนะครับต้องต้องระมัดระวังให้มากๆแล้วคนที่เข้ามาเป็นคนที่พูดเก่ง พูดคล่องและเราก็เคิมด้วยนะเพราะอะไรเพราะว่าดาวพระพุธกับตัวเราเนี่ยถึงกัน เนี่ยดาวพระพุธคือตัวเราดาวอังคารก็มาถึงคือล่อหลอกล่อลวงคือคนใกล้ชิดด้วย อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังตกวินาศนะนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณพลาดท่าเสียทีแล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะจุกนะครับแล้วก็รู้สึกจะเศร้า นะเขาเรียกว่า ผิดพลาดผิดหวังล้มละลายเสียใจนะครับก็ตรงนี้นะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าดาวพระพุธ ตกวินาศเอกสารสัญญามีปัญหาดาวพระอังคารตกวินาศ ขยันผิดที่ขยันผิดทาง นะกล้าลุยโดยที่ ไม่ได้ศึกษาไตร่ตรองให้ดีนะครับเขาเรียกว่าไปตายเอาดาบหน้าอันนี้เป็นจุดที่เป็นห่วงนะครับสำหรับชาวราศีกันในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะอันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะเอาละนะครับตอนที่อยู่ในราศีสิงห์ ดาวพระอังคารเนี่ยนะครับ หนึ่งถึงยี่สิบสองเสวยทฤทโทแห่งเลิกเลิกชูชกนะเลิกลำบากตอนต้นสบายตอนปลาย นะ วันที่สิบเจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเราจะเข้านวางปู่เอกอ่ะเจออะไรช่วงนั้นก็ถือว่ารอดพ้นปลอดภัยได้นะครับเขาเรียกว่าคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับวันที่ยี่สิบสามจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเข้ามหัทโนแห่งเลิกนะอันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะมหัทโนแห่งฤกษ์เนี่ยเป็นฤกษ์เอ่อพ่อค้าใหญ่นะครับ วันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดจะเข้านวังพิษคุดอ่าอันนี้ระมัดระวังนิดนึงนะครับนะคำว่าพิษคุดเนี่ยมันจะตกจากที่สูงมันจะลื่นล้มนะครับนะถ้าเกิดคนแก่จะเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยให้คนอื่นทำเลยนะครับแล้วไปไหนมาไหนเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะลื่นล้มนะมาลงมาแรงผดผื่นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะมันถึงตัวมันถึงพุธไง พุธคือตัวเรามันถึงพุธนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับมีปัญหาได้อันนี้จุดต้องระมัดระวังนะครับถือว่าดาวอังคารเนี่ยไม่ให้คุณนะครับในช่วงของเดือนนี้นะก็ระมัดระวังหน่อยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์เอาละต่อไปนะครับนะดาวพฤหัสบดีนะดาวที่ปรารถนาเลยนะครับก็อยู่ในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวอ่าหลักทรัพย์อะไรก็ว่ากันไปนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์แฟนอะไรก็ว่ากันไปนะก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีย้ายตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับเมษายนนะครับปีหกหกเราเนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับไปคาดหวังไม่ค่อยได้นะครับชาวราศีกันเป็นชาวราศีหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องครอบครัวค่อนข้างจะเยอะนะครับนะคบกันมาหลายปีก็อาจจะเลิกลากันได้เนี่ยแหละก็เป็นอิทธิพลของดาวพฤหัสแต่เลิกลากันเนี่ย จะเกิดจากความขาดคุณธรรมนะเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวคุณธรรมไง พอไปอยู่ในเรือนที่เสียเนี่ยก็แสดงว่าเจอคนขาดคุณธรรมเจอคนไม่มีความรับผิดชอบนู่นนี่นั่นแล้วก็ว่ากันไปนะแน่นอนครับเหมือนเดิม นะพันธุตกมรณะ คำว่าพันธุตกมรณะเนี่ย เอาละถ้าที่บ้านนะ ก็มีแต่คนเจ็บมีแต่คนป่วยนะครับหรือมีแต่เรื่องเศร้าโศกเสียใจนะครับของเสียของซ่อม นะแล้วก็ถ้าเป็นในที่ทำงานนะครับมันก็จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับหัวหน้างานมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ นะก็ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่มีปัญหาแต่ที่มันมีปัญหาเนี่ยมันเกิดจากการตัดสินใจที่เร็วของเราดาวพฤหัสเวลาตกภพมรณะเนี่ยจะตัดสินใจอะไรเร็ว นะคิดแล้วทำเลยขาดความรอบคอบเลยเป็นสาเหตุให้หัวหน้างานไม่ปลื้มผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ปลื้มเพราะเราทำงานไม่ละเอียดไม่รอบคอบนะวิธีการแก้คุณก็จะต้องนะครับเช็คหลายๆรอบหน่อยตรวจทานให้มันดีนะครับแล้วก็เวลาทำอะไรยังไงเนี่ยก็คุยกันด้วยเหตุผลอย่าคุยกันด้วยอารมณ์นะก็จะไม่มีปัญหานะอีกภพเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนคู่ครองตกมรณะนะคบกันมาหลายปีนะครับก็ได้เวลาที่จะนะครับรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคแล้วนะครับเจอเรื่องต่างๆมากมายนะเรื่องโปรโมชั่นเรื่องของความรักเรื่องของอะไรเนี่ยนะครับช่วงนี้จะลดน้อยถอยลงนะครับด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสนะครับที่ตกภพมรณะมรณะแปลว่าดับ เขาเรียกว่าดับเลย นะเลยส่งผลให้เราเจอคนที่ไม่จริงใจเจอคนที่ หลอกลวงนะครับเจอคนที่เอ่อเห็นแก่ตัวเอาแก่ได้นะครับชาวราศีกันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะแต่ก็มีบางคนนะครับได้มรดกที่ได้มรดกเพราะว่าอ่ะ สามีหรือภรรยานะครับมีเหตุให้สุขภาพ มีปัญหาแล้วก็นะครับ จากไปนะก็ได้มรดกอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครก็ได้เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวผู้ใหญ่ ตรงเนี้ยมันก็จะมีปัญหานั่นหมายถึงว่าชาวราศีกันนะครับจะต้องระมัดระวังนะครับความสัมพันธ์ของคนที่บ้าน นะครับระมัดระวังความสัมพันธ์ของคู่ครองจะพูดจะทำจะคิดนะคิดให้รอบคอบคิดให้หลายตลบนะเพราะดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ปีหนึ่งนะแต่เอาละเดี๋ยวเราจะจับลูกนวางนะครับว่าถ้ามันเข้านวางดีก็ไม่รุนแรงถ้าเข้านวางเสียอันนี้จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะสำหรับชาวราศีกันที่มีดาวเจ้าเรือนอริมรณะวินาศหรือการกินีเดิมหรือการกินีจรส่งกระแสอยู่ในราศีเมษอันนี้เขาเรียกอ่วมอรไทยนะแต่ถ้าไม่ใช่เงื่อนไขนี้ก็ปกตินะครับนะเอาละนะครับตอนที่ดาวนะครับพฤหัสบดีอยู่ในราศีเมษ นะครับตอนที่อยู่ในราศีเมษเนี่ยแน่นอนนะครับหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเข้าฤกษ์ดีเขาเรียกว่าฤกษ์มหัทโนโดนอะไรยังไงมันยังเบานะด้วยอิทธิพลของฤกษ์คุ้มครองไว้อยู่นะครับก็ทำให้ผ่านไปได้แต่ยังไงก็สุดแท้แต่ทำอะไรยังไงก็ต้องระมัดระวังแหละนะครับนะแล้วเรื่องของการตัดสินใจขอเลยคิดให้รอบๆครอบหลายๆอย่างสำหรับชาวราศีกันในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะครับนะเอาละต่อไป นะครับดาวพระศุกร์นะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในราศีพฤษภ นะครับเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสด นะ อันนี้เขาเรียกเป็นยอดปรารถนาเลยสำหรับชาวราศีกัน นะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความสำเร็จคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือ นะครับแน่นอนนะครับการที่ <laughs> ดาวพระศุกร์เป็นดาวหัวใจนะครับเป็นดาวที่แบบก็ต้องบอกว่าเป็นดาวที่ให้คุณกับเราอะนะแต่ว่าณตอนนี้ นะครับแน่นอนครับตกวินาศครับนะดาวเจ้าเรือนการเงิน ตกวินาศ นั่นก็หมายความว่าการเงินของเรานี่มีปัญหาแล้ว ชาวราศีกันย์นะครับบอกได้เลยต้องวางแผนเรื่องการใช้เงินให้ดี นะครับทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะแล้วช่วงนี้ปางห้ามญาติเลยใครจะมายืมเงินทองใครจะมาขอให้ค้ำประกันใครมาขอให้ ความช่วยเหลือไม่ยุ่งอะไรสักอย่างเลยนะครับเพราะมันเป็นช่วงที่ดาวอับและไอ้คำวินาศแปลว่าหมดตัวนะถ้าคุณเผลอเข้าไปแล้วก็นะครับนะหมดตัวนะครับไม่เหลือนะครับ นะเพราะมันสัมพันธ์หลายๆอย่างมันสัมพันธ์ทั้งดาวเจ้าเรือนโอ้โหเพื่อนฝูงสังคมเจ้าเรือนมรณะโอ้โหเยอะแยะไปหมดเรื่องงานเป็นจุดเขาเรียกเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตอะนะของชาวราศีกันเนี่ยในช่วงของเดือนนี้นะบอกได้เลยว่าต้องระมัดระวังแน่นอนครับดาวพระศุกร์ ตกอยู่ในเรือนวินาศไม่ค่อยมีความสุขการเงินติดขัดความรักมีปัญหานะมันเกี่ยวอะไรกับความรักเพราะดาวศุกร์เป็นตัวแทนของการเงินของโลกเป็นตัวแทนความรักของโลกนะพอมันตกวินาศนะก็มันก็มีปัญหานะอันนี้ต้องระมัดระวังนะนะอ่ะอีกภพเรือนหนึ่ง ดาวความสำเร็จความสำเร็จก็ตกวินาศอีก เขาเรียกสุภวินาศสุภวินาศไปช่วยเหลือใครเขาก็ไม่เห็นคุณค่า นะครับทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับนะเนื้อไม่ได้กินกระดูกมาแขวนคออีกนะครับก็ต้องบอกว่านะครับนะรักตัวเองก่อนเดือนนี้นะชาวราศีกันรักตัวเองก่อนนะถ้าจะทำอะไรยังไง ชัดเจนในเรื่องของข้อกฎหมายนู่นนี่นั่นมันก็จะได้ไม่มีปัญหาลักษณะแบบโอ้โหไว้ใจเนี่ยอันนี้บอกได้เลยว่าพังนะเพราะดาวหลายๆดวงตกอยู่ในภพวินาศนะครับเป็นดาวที่ค่อนข้างที่จะเอ่อ มีความสำคัญกับวิถีชีวิตเราพอสมควรนะเพราะเป็นดาวหัวใจแน่นอนครับสุภวินาศถูกคนอุปเอ่อถูกคนที่อุปถัมภ์ค้ำจูนเนี่ยหมางเมินถูกหัวหน้านะครับไม่ปลื้มนะครับดันคนอื่นเข้ามาแทนเรานะครับแล้วก็เพื่อนฝูงหรือใครก็สุดแท้แต่ก็จ้องจะว่าร้ายถ้าเรามีแผลนะอันเนี้ยเขาเรียกว่าเอื่อมอรไทยนะครับก็ต้องเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังเนี่ยพยายามทำอะไรก็สุดแท้แต่ทำด้วยตัวเองนะครับเราจะได้ไม่มีปัญหานะก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีกันก็จะหนักหรือโคม่าสุดนะยังไงผมก็เอาใจช่วยด้วยนะครับนะถ้ามีโอกาสก็สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะครับแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะครับเป็นศัตรูกับใครก็นะเวลาเจอหน้าเขาก็นึกในใจว่าเออขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะเอออะไรประมาณนี้นะเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าดาวหลายๆดวงตกวินาศอันเนี้ยไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับนะเอาละต่อไปนะครับนะเรามาดูกันต่อดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรนะครับเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะที่แปลว่าบุตรบริวาร นะครับลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาความสดใสร่าเริงสิ่งใหม่ๆการริเริ่มนะครับแน่นอนครับไปสถิตอยู่ในราศีกุม เราจะเรียกว่าภพปุตตะตกภพอริ ปุตตะอริอ่ะถ้าเอาอยู่ที่ตัวเราก่อนเลยนะนะปุตตะอริเนี่ยก็หมายความว่า ความคิด นะครับริเริ่มอะไรต่างๆมีปัญหาถูกขัดขวางนะจะลงทุนจะเสี่ยงโชคนะครับก็มีปัญหาติดติดขัดขัดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะว่าในพื้นดวงเดิมเราเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับเป็นการบอกว่ามันจะหนักหรือเบาแต่ถามว่ามันหนักไหมไอ้หนักมันหนักอยู่แล้วเพราะดาวเสาร์เนี่ยเล็งทั้งศุกร์เสี้ยนศัตรูเล็งทั้งอังคารคู่อาฆาตเล็งทั้งดาวพุธ มันมันไม่ค่อยจะโอเคนะแต่สำหรับชาวราศีอื่นเนี่ยอาจจะให้คุณเพราะไม่ได้ตกภพเสียแต่สำหรับชาวราศีกันย์อันนี้เขาเรียกว่าอ่วมอรไทยนะครับอันนี้โดนนะครับโดนเลยต้องระมัดระวังนะบุตรหลานลูกหลาน ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับก็ต้องอบรมสั่งสอนว่าอย่าไปทำเรื่องอย่าไปก่อเรื่องอย่าไปนู่นนี่นั่นบอกเขาหน่อย นะครับเพราะดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ เมื่อดาวโทษทุกข์อยู่ในเรือนอริก็แสดงว่าจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินจะมีปัญหาเรื่องอุปสรรคจะมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปถือว่าไม่ดี นะครับนะถือว่ามันดีเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับเอาละนะครับนะแต่ยังโชคดีที่ว่าฤกษ์ยังไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ นะครับดาวพระเสาร์เองนะครับนะอยู่ในราศีกุมนะครับหนึ่งถึงสิบสองเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าเทวีฤกษ์อันนี้ดีอ่าคำว่าคำว่าเทวีนะแปลว่าราบรื่นสะดวกโยธินฤกษ์นางพญานะยังพอคุมยังคงปามได้ช่วงนี้นะแต่หลังจากนะครับที่เข้าเทสาตีนี้ยุ่งแล้วสิบสามถึงสิ้นเดือนเข้าเทสาตีแล้วนะครับอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับอิทธิพลของดาวที่เล็งกันค่อนข้างที่จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ผมมองว่าช่วงนี้นะครับนะต้องปล่อยวางพอสมควรนะไอ้เรื่องเกียรติยศนะครับไอ้เรื่องหน้าตาไอ้เรื่องการดูหมิ่นเกียรติในเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะ นะเอาหูไปนาเอาตาไปไล่บ้างก็ได้นะครับไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่นะคนไหนที่มีลูกน้องดีอ่ะก็ปรากฏว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะมีธุระทำนู่นทำนี่บ้างนะถ้าเป็นถ้าเป็นลูกน้องที่ดีแต่ถ้าลูกน้องไม่ดีนี่ปีนเกลียวเลยนะครับ นะสร้างแต่ปัญหา ก่อกลุ่มสไตล์อู้โอ้สารพัดนะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึงนะ ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมนะครับเราจะเรียกว่าภพอริอริก็แปลว่าอุปสรรค หนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจเอาเป็นว่าเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นๆเอาเรื่องที่คุณไม่ชอบละกันเขาเรียกว่าอริ แน่นอนครับคำว่าอริเนี่ย ไปสถิตอยู่ในราศีเมษนะภพเสียไปอยู่ในเรือนเสียดีนะเขาเรียกอริตกมรณะ นะครับถ้าไม่มีดาวอะไรตั้งรับอยู่กันโดดๆอ่ะอันนี้ถือว่ารอดไปนะหนี้สินหมดนะสุขภาพดีขึ้นเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นเรื่องที่มันค้างคาใจเรื่องที่มันรู้สึกว่าเออเราไม่ค่อยจะโอเค นะครับก็สามารถผ่านพ้นไปได้แต่ถ้ามันมีดาวอะไรอยู่ด้วยมันก็จะมีปัญหาแน่นอนครับการที่ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้แน่นอนครับ คำว่าอริไปสัมพันธ์ดาวพฤหัสตามไปเลยครับพฤหัสเป็นเจ้าเรือนอะไรครับ เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองแน่นอนครับมีปัญหาเรื่องคู่ครองคู่ครองทำให้เสียใจตามมาเลยครับพันธุอีกภพเรือนหนึ่งราศีธนูมีปัญหาครอบครัวนะครับเนี่ยนะถ้าไม่มีดาวอะไรตั้งรับรอดแต่ทีเนี้ยมันมีดาวตั้งรับก็เลยส่งผลนะครับให้ชาวราศีกัน นะครับก็ต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาถ้ามันมีปัญหาเนี่ยถึงขั้นหย่าร้างกันได้เลยถ้าเป็นหุ้นส่วนก็มีการที่จะเลิกลากันนะถอนหุ้นนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับนะตอนนี้ดาวพระราหูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่แสดงฤทธิ์แสดงเดชกันชนิดที่แบบว่าเอาจุกกันเลยทีเดียวนะครับท่านเสวยทลิโทแห่งเลิกนะครับเข้านวังพิษตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะเข้านวังพิษนาคนั่นก็หมายถึงว่าเป็นช่วงที่ทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับก็ต้อง สติมากๆอ่ะผมผม <laughs> ผมเอาใจช่วยนะนะครับนะก็พยายามเอาตัวเขาเรียกว่าไงต้องอดทนมากๆนะฮะจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเอาละต่อไปดาวพระเกตนะดาวพระเกตเป็นดาวเขาเรียกเป็นดาวก๊กวิญญาณนะเจ้าเรือนไปไหนก็จะตามไปด้วยแน่นอนครับ นะตอนนี้ตามพระอาทิตย์พระอาทิตย์ยังดีอยู่อ่ะพระอาทิตย์ยังดีอยู่ก็คือไปกระตุ้นนะครับให้เกิดเรื่องของโชคลาภเงินทองนู่นอะไรก็ว่ากันไปนะดาวพระเกตเนี่ยนะครับสถิตอยู่ในราศีสิงห์หนึ่งถึงสิบสามนะตามพระอาทิตย์ไป นะตอนที่ตามพระอาทิตย์ไปตอนนั้นพระอาทิตย์อยู่นี่ นี่มันจะประมาณนี้นะ เขาเรียกวินาศอยู่ในเรือนกัมมะนะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคำว่าวินาศไปอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยนะครับส่งผลนะให้ชาวราศีกันยุ่งยุ่งวุ่นเรื่องงานนะครับนะอันเนี้ยต้องสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตากันชนิดที่แบบสุดยอดเลยถึงจะรอดนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ท่านก็จะยกย้ายราศีเข้าในราศีกรกฎ นะครับในช่วงของวันที่สิบสี่นะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีแต่ดาวพระเกตเข้าไปเนี่ยตอนนี้ยังคงเข้านวังพิษอยู่นะถือว่าดาวพระเกตยังไม่ให้คุณนะครับทุกราศีเนี่ยยังไม่ให้คุณเพราะว่าในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยจนถึงยี่สิบหกเนี่ยเข้านวังพิษสุนัข นะแต่ว่าตอนนี้พระเกตตามจันทร์แล้วนะ สองวันครึ่ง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 บอกได้เลยดาวพระเกตที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับนะจะส่งผลนะให้ชาวราศีกันเนี่ยคิดหาแต่ในเรื่องของรายได้การเงินการทอง นะครับในลักษณะต่างๆนะเขาเรียกมีไอเดียจินตนาการพระจันทร์ไปไหนพระเกตตามไปด้วย นะครับก็จะส่งผลนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่นนะสวดมนต์สายมูไปเลยชาวราศีกันนะครับช่วยได้นะครับมนต์คาถาอะไรที่มงคลที่ฮิตฮิตฮอตฮอตเอาเลยนะครับสวดไปเลยแล้วจะทำให้เจริญก้าวหน้านะครับนะเอาละนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามตอนนี้เรามีผู้ติดตามถึง สองแสนหกพัน แล้วมั้งนะประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ท่านใดนะครับที่สนใจจะทำประกันนะก็ติดต่อตาม นะครับอาจารย์เปิ้ลได้เลยเบอร์ข้างล่างทำประกัน ชั้นสามเอ้ยโทษทีทำประกัน ชั้นที่หนึ่งนะอาจารย์เปิ้ลก็จะดูดวงให้ฟรีอาจารย์เปิ้ลก็เป็นอาจารย์ที่สอนวิชาโหราศาสตร์ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติกับอาจารย์นะนะครับทุกวันเสาร์ก็จะมีภาคเบื้องต้นแล้วก็ภาคพยากรณ์นะก็นะครับถ้าถ้าใครจะทำประกันอยู่แล้วนะก็ติดต่ออาจารย์เปิ้ลได้เลยนะครับนะเอาละนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับมีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับจะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็มีการขอเพลงนะครับมีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมเกตเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ